ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ กรรมติดจรวด ขณะที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้น โดยมาดามแพรได้คะแนนไว้วางใจแบบไม่มีเสียงแตกแถวจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน แต่ในวันเดียวกันนั้น คือเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา สองมือวางของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณก็มีรูปการว่าอนาคตทางการเมืองจะจบไม่สวย นั่นก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม กับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่เป็นเด็กในคาถาของนายใหญ่และนายหญิงแห่งจันทร์ส่องหล้า ได้เข้าไปแทรกแซงและล้วงลูกคดีฮั้วเลือกตั้งสวจากกกต.มาไว้ในมือกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อต้องการจะเด็ดหัวสวสายสีน้ำเงิน ซึ่งมีโยงใยกับพรรคภูมิใจไทย และนักการเมืองบ้านใหญ่แห่งจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติรับคำร้องตามที่นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของพันตำรวจตรีชัตวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภารวม 92 คน ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ ทั้งนี้พลตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภา 92 คนซึ่งเป็นผู้ร้องได้กล่าวอ้างไว้ในคำร้องว่า นายภูมิธรรมผู้ถูกร้องที่ 1 ในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษหรือประธานบอร์ด DSI และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรองประธานบอร์ด DSI ผู้ถูกร้องที่ 2มีการแทรกแซงหรือครอบงำหน้าที่และอำนาจของกกต.โดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2567 ผู้ร้องระบุว่าการกระทำของนายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวี เป็นการกลั่นแกล้งกดดันข่มขู่และครอบงำสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ อันขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลักนิติธรรม จึงถือได้ว่าผู้ถูกร้องทั้งสองไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้ว เห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 4 จึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาและให้ผู้ถูกร้องทั้งสองยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง แต่สำหรับคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย นั้นศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ยังไม่สั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งถือว่าในชั้นนี้นับว่าเป็นโชคของนายใหญ่ ที่ทั้งนายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวียังช่วยทำงานเป็นกำลังสำคัญให้กับมาดามแพรต่อไป โดยเฉพาะนายภูมิธรรม ที่เป็นตัวหลักทั้งอุ้มและแบกคุณหนูผู้เป็นลูกสาวของนายใหญ่ สำหรับคดีฮั้วเลือกตั้งสวที่อยู่ในมือ DSI ในเวลานี้ อันเป็นผลมาจากมติของที่ประชุมบอร์ด DSI เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 68 โดยมีนายภูมิธรรมนั่งหัวโต๊ะและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนั่งเป็นพระอันดับลำดับสองนั้น คือความผิดฐานฟอกเงิน โดยมีกรรมการบอร์ด DSI จำนวน 11 คนจากทั้งหมด 22 คน ลงมติเห็นชอบให้รับไว้เป็นคดีพิเศษ ส่วนความผิดฐานอั้งยี่ซึ่งถือว่าเล่นกันถึงตายถูกตีตกจากการประชุมครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อย้อนไปดูปูมหลังของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ซึ่งเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมพบว่า กรมนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาในปี 2545 สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และคนทั่วไปก็รู้ว่า DSI นั้นมักจะถูกนักการเมืองที่เข้ามามีอำนาจเป็นรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือเพื่อฟาดฟันและกำจัดคู่แข่งที่เป็นปรปักษ์ทางการเมืองของตน ทั้งนี้ มีตัวอย่างให้เห็นกรณีธาริต เพ็งดิษฐ์อดีตอธิบดี DSI ซึ่งเป็นหนึ่งในมือกฎหมายที่ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และเป็นรองอธิบดี DSI ในยุคแรกเริ่มที่มีการจัดตั้งกรมนี้ขึ้นมาในปี 2545 กระทั่งก้าวขึ้นเป็นอธิบดี DSI ต่อจากพันตำรวจเอกทวีในปี 2552 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และก็นายธาริตผู้นี้อีกเช่นกัน ที่แว้งกัดนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยการรับคดีสลายม็อบเสื้อแดงมาไว้ในมือ DSI สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า ธาริตต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุก โดยในปี 2561 ศาลฎีกามีคำสั่งพิพากษาสั่งจำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญา ฐานเจตนากลั่นแกล้งให้นายอภิสิทธิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ให้รับโทษทางอาญา เนื่องจากใช้อำนาจในฐานะอธิบดี DSI สั่งฟ้องโดยไม่ผ่านปปช.ในคดีสั่งสลายการชุมนุมนปช.เมื่อปี 2553 ดูกันต่อไปว่าสองมือวางของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจะมีชะตากรรมอย่างไร และจากที่เห็นมาใครที่ยอมทอดตัวรับใช้ทักษิณและบุคคลในครอบครัวชินวัตรมักจะมีจุดจบที่ไม่สวยงามแทบทั้งสิ้น เท่าที่นึกได้ก็มีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ผู้สร้างวีรกรรมคืนพาสปอร์ตให้นายใหญ่ทักษิณจนถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา วัฒนาเมืองสุข อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคม ติดคุกคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร50 ปี เวลานี้ยังอยู่ในคุก และบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรติดคุกคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว 48 ปี เพิ่งได้รับการพักโทษเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นต้น อีกคนหนึ่งเวลานี้ยังกลับมารับใช้มาดามแพรและเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกของคุณหนูอุ้งอิงคือหมอเลียบ หรือนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ซึ่งติดคุกในปี 2559 คดีทุจริตแก้ไขสัญญาสัมปทานโครงการดาวเทียม1 ปีไม่รอลงอาญา บรรทัดนี้ก็ต้องบอกว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty